สมุดมีแล้วเอาสมุดให้เขาหน่อยค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะก็จะ <laughs> ค่ะวุ่นวายนิดนึง
ประมาณนี้ค่ะ
เนื่องจากนานๆครั้งเนอะนานๆทีรางวัลที่หนึ่งนะคะไม่ใช่
อันนี้เร็วจริงๆฮะคือไลฟ์สดนี่คือสดจริงๆนะครับ
อ่า
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
จากธนาคารออมสิน
เหรอ
ตั้งมือลูกนี่ไม่ได้บูชเลยนี่ก็ไม่บูชลูก
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรง
ลูกคนนี้น่ะดีใจก็ไม่
หนูก็เรียกไม่ถูกหินอะไรนะหินกาบ
หินดาดหินดาดอยู่หินดาด
นะ
หินดาด
ครับ หินดาด
ใช้โทรศัพท์
หินดาด
โทรศัพท์พี่พลอย
ใน
พี่พี่แคมปะ
ไม่อยู่หกสิบอนาคตลูกทำงานกว่า
ฝากฝากห้าล้าน
ต้องหักสองเปอร์เซ็นต์คือเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหักสองเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวถ้าเขา
หักสองเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวดีดไปให้หมดก่อนค่ะ
หัก
ถือ
แล้วเดี๋ยวดึงออกมาสอง
ครับดีให้หมดแล้วหักดึงมาสอง
ถ่ายหน้า
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
พี่สมชาย
เฉย
มันเป็นค่าขึ้นของรัฐบาล
เฮ้ยมึงเฉยทุกวัน
โอ้ย โอ้ยคุณแม่ปลื้มแม่ดีใจด้วยโอ้แม่หนูรู้เรื่องหนูรู้มันครั้งแรกในชีวิตทำแต่งงานไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้
ไม่เฉย ใช่ใช่บ้านก็ไม่มืออยู่ก็หลายคนไง
ใช่ครับ หนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นนะใช่ครับผมใช่ครับดึงออกมาให้ดึงออกมาให้ทีมงานเขา
ไม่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 แล้วตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะชมหน้าผู้โชคดีก็คือพี่สมชาย
อ๋อโอเคก็คือเขาจะฝากห้าล้านนะครับผมแล้วเดี๋ยวอีกแปดแสนเขาจะจะถือไว้
ไม่ใช่ อ่ะ
นะครับ
พี่สมชายผู้โชคดีกับคุณแม่นะคะ
เออธุระไม่มือไม่จ่าย
อันนี้ก็คือเหมือนกับพี่ฝากไปหกก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ดึงออกมาล้านหนึ่งใช่ครับดึงมาล้านหนึ่งนะครับอืมแม่ตัวเลขสวยๆก่อนเข้าบัญชีสวยๆก่อนครับ
ไม่เจอเลยชีวิต
สัมภาษณ์แม่สัมภาษณ์แม่
อ่ามาเป็นไง
เล็กจะได้ลำบากไม่โชว์นะ
เป็นไง
แม่เขาก็ไม่มีบ้านนะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาทำแต่งานใช่ไหมแม่ทำแต่งงานก็ไม่มีบ้านวันนี้ก็เลย
ไม่คิดเป็นลูกแม่ไม่คิด บ้านไม่มือ
อ่า
บ้านไม่มี
ทีละไม่มือ
อ่าไม่มีอะไรเลยวัน
โย ก็กินไม่โยก็แก้จ้างในวานกรีดยางนี่ไม่แก้เลยไม่เก็บ
อ่า อ่าแก่แม่ก็กรีดยางวันนี้สบายแล้วแม่ให้ลูกชายดูแลแล้ว
แม่ตรงนี้จะมีแล้ว
เออลูกชายนี่จะดูแลมึงไหมไม่มือสบายสิลูกชายคนที่สองลงสบายไหลออกไม่ไม่น้ำตาไหลนี่ช่วยไม่โอ้โห
คนนี้ดีไหมคนนี้ช่วยแม่หมด
ดี ไม่มือเมียไม่มือแฟน
คนดีนะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำดีได้ดีเห็นไหมคนนี้ดีไหม
ใช่ใช่ไม่บอก
เห็นไหมคนนี้ดีจริงๆช่วยแม่ทุกอย่าง
ลูก ดีจริงๆช่วยไม่ทุกอย่างซักผ้าไม่โดยว่า
โอ้เป็นไง
คุณนี่คนดี
อ่า
ตีซีโศกและดูแลเด็กนั้น นี่มันพีนี่ก็เป็นไม่เต็มสมองดูแลก็ไม่ก็นี่ไม่มีเมียไม่มีแฟน
ดูแลหลายคนนะฮะไม่มีเมียไม่มีแฟนแต่ดูแลครอบครัว
อืม
โอ้
อืม
นะครับ
ยโชคดี ลูกกับนอนฝันเครื่องบินมาสามตัวตกไม่บอก
อ่า คนนี้คนไทย
ลูกเอาไปเฮ้ย
อ๋อนี่คนนี้คนเสียงทายอ่ะ
ใช่
อ๋อแม่บอกอะไร
อืม
ไม่ไม่
นะแม่บอกว่า
ไม่บอกสามสี่สามเออสาม
สามศูนย์สาม
เออสามศูนย์สามตื้อไปให้ลำแกนบอก
อ่า
นี่ก็ชอบลอตเตอรี่ออนไลน์นี่ก็มันถูกอีก
อ๋อ ถูกอีกเหรอ
ถูก ใช่
สิบบาทถูกสิบบาทถูกสิบบาท
คุณแม่ก็ถูกอีก
ใต้ดิน อันนี้ใต้ดินนะฮะ
นี่
อ๋ออันนี้ใต้ดินแม่อย่าไป
นี่
อย่าไปโชว์นะอย่าไปโชว์
โชว์ เดี๋ยวตำรวจมาจับแม่เดี๋ยวมันมาจับหนู
โอ้ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้
ล้อเล่นแม่จับ
ไม่ไม่รู้หรอก
ป่า นะฮะ
ไม่เป็นคนยอมจริงๆ
ธนาคารนี้ ยินดีมากๆเลยฮะมีแต่ความยินดีทุกคนแบบโอ้โห
เออ
ผมเองยิ้มไม่หุบเลยครับผมยิน